คุณตัวหอมจัง ผมชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
บ้านนี้ไม่ใช่ของมึงคนเดียวนะเว้ย เลิกพาผู้หญิงมานอนทีเถอะ
แล้วจะทำไมกูอะ
ก็กูได้ยินเสียงไงกูอึดอัด
ถ้ามึงอึดอัดเนี่ยมึงก็ออกไปนอนข้างนอกดิ
แล้วทำไมกูต้องไปนอนข้างนอกอ่ะค่าเช่าก็จ่ายเท่ากัน
ก็นั่นไง มึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามกูคนเช่าคนอื่นเขาไม่เห็นบ่นอะไรแบบมึงเลย
เจริญเถอะรูมเมทแบบเนี้ย พี่ครับ ในโครงการมีบ้านว่างอีกไหมครับผมอยากย้าย
โอ๊ยราคาถูกขนาดเนี้ยมันจะไปมีที่ไหนอีก
เอาแบบเช่ารวมของคนอื่นก็ได้พี่
นี่ ก็บอกว่าไม่มีก็คือไม่มีไงถ้าอยากได้มากก็ไปหาที่อื่นถามอะไรเยอะแยะเว้ย หลุมเสีย
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวพี่ไปรับนะคืนนี้ บ๊ายบาย
เฮ้ย โง่เสื้อกูไปใส่ไหมไม่ขอวะ
แล้วถ้ากูขอมึงเนี่ย มึงจะกูใช้ปะ และอีกอย่างหนึ่ง กูไม่จำเป็นต้องขอมึงด้วยซ้ำเพราะของทุกอย่างในห้องนี้เนี่ย กูมีสิทธิ์ใช้หมด โดยเฉพาะแฟนมึง กูคงไม่ต้องบอกอะนะ กูอยากได้ไปทำอะไร
ไอ้เพื่อนเว้ย มึงไปนะ
โอเคกูไปก็ได้แต่คืนนี้กูไม่กลับนะจ๊ะ
กูไม่ทนกับคนอย่างมึง แม่งเอ้ยขี้แล้วก็ไม่ควรจะโคก
อีฟไปไหนวะ กลิ่นมันขี้เหรอวะ มันกลิ่นเยี่ยวด้วยวะ โอ้โหกูไม่ไหวแล้วเว้ยเหม็นชิบหายเลย
อุ้ย ทิชชู่หมด
มึงขำอะไรวะ
เปล่า แต่สีหน้ามึงดูดีนะ
ดีบ้านป้ามึงดิเหม็นชิบหายเลย กูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ยไอ้อิทมึงพากูไปโรงพยาบาลหน่อยดิ
โทษทีว่ะ กูคงไม่ได้กลับมาที่นี่แล้ว อ่ะไป ซื้อมาให้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ